ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกแล้วกับช่อง วิดว่าว ฟิชชิ่ง Channel ครับก็สวัสดีนะนะหรือ นักตกปลาทุกท่านนะครับ หลังจากที่กับผมทีมงานผมวิดว่าว ฟิชชิ่ง Channel ได้ ตกปลาไปประมาณสี่คลิปแล้วเราก็ คือ มาหาสาเหตุเราทำไม <laughs> ทั้งสี่คลิปเราเราได้ปลาน้อยจังเลย ก็เลยจะลองมา เปลี่ยนแนวจากการตกปลาหน้าดินมาเป็น สายสปิ๋วสปิ๋วแล้วทีเนี้ยผมก็ลองดู ใน YouTube มามาบ้างแล้วว่าต้องทำยังไงต้องมัดยังไงนิดๆหน่อยๆนี่ เป็นครั้งแรกที่ผมจะมัดชุดสายหน้าสปิ๋วนะครับ บอกตรงว่ามือใหม่จริงๆไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย <laughs> แล้วก็ไม่เคยตกแบบสปิ๋วแล้วครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องวิดว่าว ฟิชชิ่ง Channel ด้วยนะครับ มาเราก็มาเริ่มกันเลย อุปกรณ์ที่เราไปซื้อมาเราก็ search หาตาม YouTube นะครับ ครั้งแรกครั้งแรกนะสำหรับมือใหม่ก็ ดูได้ครับสำหรับมืออาชีพแล้วก็ <laughs> ดูหน่อยก็ได้ครับแล้วมาแนะนำ <laughs> ที่ผมไปซื้อมาที่ใน YouTube เขาบอกว่ามีอะไร stopper อืม stopper อย่างงี้อันนี้ผมซื้อมาเท่าไหร่นะน่าจะยี่สิบบาทหรือเปล่ายี่สิบบาท อืมผมก็ซื้อเบ็ดเบอร์หกตัวเล็กมา เนี่ยสามสิบห้าบาทเบ็ดไม่มียี่ห้อครับก็ครั้งแรกครับไม่รู้เรื่องก็ใช้ไปก่อน แล้วก็ ลูกหมุน ผมซื้อมา ลูกหมุนเบอร์เจ็ด ผมผมก็ไม่รู้ว่าผมต้องใช้เบอร์ไซส์ขนาดไหนครับคือมันเป็นครั้งแรกเดี๋ยวต้องลองไปเรื่อยๆว่าจะใช้ไซส์ขนาดไหน แล้วก็ ตะกั่วขด เนี่ย ตะกั่วขดแล้วก็ อันนี้เลยครับ ทุ่นชิงหลิวผมซื้อมาในราคาที่ยี่สิบบาท ก็เป็นมือใหม่ครับก็เลยยังไม่รู้ว่า มันต้องใช้อะไรบ้างเยอะขนาดไหน อันนี้เราก็ มาลองทำกันดูนะครับ เดี๋ยวมาลองทำกันดู ก่อนแรก เขาเขาน่าจะใส่ stopper ก่อนเนาะ
ใช่ครับใส่ stopper กัน
อ่า น่าจะใส่ stopper ก่อน วิธีการใส่ เอ๊ะ นี่บอกว่า น่าจะสอด โอเค อึ๊บ อืม อืม โอเค ใส่ stopper โอเค นะ ลูด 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 เอ๊ะ ลูดผิดฝั่งป่ะเนี่ย <laughs> ลูดนะครับ โอเค หนึ่งลูก หลังจากนั้นเรามาใส่ เอ๊ะ เออผมลืมบอกไป มีอีกตัวหนึ่ง ตัวอะไรวะ เขาเรียกตัวอะไรนะ อ๋อ นี่ครับ ตัวใส่ทุ่นนะ ซื้อมา สิบห้าบาท อันนี้ก็คือผมมาลองก่อนนะครับว่าลองหัดฝึก ฝึกมัดครับ ไปหน้าหมายธรรมชาติจะได้ไม่ต้องมาศึกษากันใหม่ ก็ใส่ตัวนี้ไปเลย ซึบ ตัวก็จะได้แบบนี้ก่อนนะหลังจากนั้นเราก็มาใส่ stopper อีกตัวหนึ่งกันไว้ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า เนี่ยก็ใส่แบบเดิมโอเคโอเค เราก็จะได้สองลูกนี่ครับ ล็อกไว้ ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้เสียบทุ่น แล้วก็เอาต่อไปเราก็เอาลูกหมุน ลูกหมุนตัวนี้ฮะ มามัดกับปลาย ปลายตัวนี้ ซึ่งอัน อันลูกหมุนตัวเนี้ย ผมลองเอาตะกั่วพันไปแล้ว เดี๋ยวผมไปลองดู คือตะกั่วตัวนี้ฮะ พันไว้ในลูกหมุนไปแล้ว อันนี้ผมจะลองมัดเลยแต่เดี๋ยวเราตัดตรงสายที่มันหักก่อนนะฮะ มันจะมีสายหักตอนที่เราใส่ stopper เท่าที่ผมเห็นนะ มันเป็นสายหักผมก็เลยตัดดีกว่าการมัดก็มัดแบบทั่วไปฮะ มัด มัดแบบไหนก็ได้ แล้วแต่เลย เดี๋ยวนะ ใส่สายจะยากไม่พอ มัดเบ็ดก็ไม่เก่งด้วยโอ้ อย่างว่าครับ เป็นนักตกปลาสมัครเล่นกันครับทีมงานผม <laughs> พี่ๆนานาคนไหนที่มีเทคนิคการตกปลา แนะนำ พวกผมมาได้นะครับเพราะผมเป็นนักตกปลามือใหม่กันจริงๆ ขนาดขนาดเบ็ดขนาดตัวเบ็ดพวกผมยังไม่รู้เลย รู้อย่างเดียวว่าใช้ นะครับอันนี้ผมมัดไปละ ลักษณะเดี๋ยวตัดหน่อย ตัดก่อนตัดก่อนตัดก่อน นี่ก็ได้ นี่ครับอันนี้เราก็จะไม่ได้ชุดอย่างนี้ละ อืมทีนี้ นี่ครับทุ่นเราก็ ซื้อมาในราคาถูก มีอันหนึ่งนี่หว่า อ่าอันนี้ก็ได้ น่าจะประมาณนี้นะอันนี้เราก็เสียบเลย ไอตัวใส่ทุ่นกับไอตัวทุ่นนะมันก็จะมีเบอร์ของมันนะครับก็ ผมไม่รู้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเบอร์ไหนใช้ยังไงยังไงให้มันทับเข้ากัน รู้อย่างเดียวเสียบได้เสียบไปเลย เป็นอย่างนี้ครับ โอ้ย แล้วทีนี้ เราก็มีสายหน้า สายหน้าผมก็เนี่ยฮะ ผมก็มัดเบ็ดไว้ละ มัดเบ็ดไว้ละ เราก็มัดต่อตรงนี้ อ๋อจริงก็คือ คลิปเนี้ย ผมก็เพิ่งเนี่ยอันนี้คือการทำครั้งแรกของของของพวกเราเลย ไม่รู้ว่ามันถูกไหมหรือยังไง เหมาะ สำหรับมือใหม่ก็ น่าจะมัดแบบนี้แหละมั้งครับแต่สำหรับ มืออาชีพก็ หรือมือโปรแนะนำผมทิ้ง โอเคผมก็ได้ชุดนี้แล้ว นะ ครบนะครับ แล้วทีนี้ ผมยังไม่เคยไปหย่อนในน้ำเดี๋ยว เราลองไปหย่อนในน้ำดู โอเคครับ โอ้ เอาครับ หลังจากที่มัดตะกี้ เดี๋ยว ผมมาลองดู จะได้หรือเปล่า ครั้งแรก อืม มัน อย่างนี้รู้สึกมันจะไอ้นี่ไปไหม อ๋อสายสายสายลืมไป มองเห็นหรือเปล่าครับ เดี๋ยวนะ อืม อืม เดี๋ยวแค่ดูว่าที่ผมทำกันมันขนาดไหน เอออันนี้คือผม ก็ไม่รู้ว่า มันต้องตั้งยังไงครับดูนะครับ นี่ครึ่งหนึ่งของ มันแค่ ตัวทุ่น จมไป ซึ่งผมไม่แน่ใจมันถูกป่ะ อันนี้เขาจะเรียกตกยังไง balance หรือตกไม้ตายผมก็ไม่รู้นะ ส่วน มันจะมีการวิธีการที่ผมดูในคลิปมันจะมีบอกว่าตก balance กับตกท่าไม้ตายอันนี้ ผมก็ยังไม่รู้ว่า balance กับไม้ตายมันต้องให้ขนาดยังไง โอเค โอเคครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยว ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องวิดว่าว ฟิชชิ่ง Channel เลยครับ อันนี้มือใหม่จริงๆครับ ไม่รู้ครับ เดี๋ยว ตะกั่วนี่ต้องลองกันอีกที ฝากติดตามด้วยนะครับ